เคลื่อนไหวทันที ซุปเปอร์เล็กโพสต์แบบนี้ถึง นาบิล หลังรู้ว่าต้องได้เจอกันไฟต์หน้า เก็บตกหลังศึกสุดมัน ONE 170 ที่ Impact Arena เมืองทองธานี เมื่อวันศุกร์ที่ 24 มกราคม 2568 ที่ผ่านมาโดยซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทโพสต์ว่าการต้องได้เจอนาบิลอานานไฟต์หน้านั้นงานหนักแน่ ก่อนหน้านี้ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 ได้รับบาดเจ็บแจ้งขอถอนตัวทำให้นิโกคาริลโลจากสกอตแลนด์ต้องไปเจอกับนาบิลอานานในไฟต์ชิงแชมป์เฉพาะกาลแทนและล่าสุดหลังนาบิลน็อกนิโกได้ตั้งแต่ยกแรกในศึก ONE 170 ทำให้นาบิลได้สิทธิ์ไปรีแมตช์กับซุปเปอร์เล็กอีกครั้งในศึก ONE 172 ซึ่งจะจัดขึ้นที่ญี่ปุ่นวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคมนี้ โดยการพอบอกกันก่อนหน้านี้ซุปเปอร์เล็กเคยเอาชนะน็อกนาบิลในไฟต์แรกของการขึ้นชกใน ONE แชมเปี้ยนชิพของฝ่ายหลังเมื่อเดือนมิถุนายน 2023 ล่าสุดซุปเปอร์เล็กลงรูปตนเองพร้อมเข็มขัดแชมป์แนบแคปชั่นว่าบันเทิงอีกแล้วงานนี้หนักกว่าเดิมอีกพียินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้แล้วเจอกันเรียกได้ว่าวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคมซุปเปอร์เล็กป้องกันแชมป์กับนาบิลไฟต์นี้สังเวียนที่ญี่ปุ่นนั้นเดือดทะลักประหลอดแน่นอน